อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็มาพร้อมกับ สหายคู่ใจนะครับถ้าไม่อุ้มขึ้นมาเดี๋ยวจะ ไม่หยุดเห่า โอเค ก็กลับมาสู่วันที่ทุกคน รอคอย นะครับอ่า Warzone เรียกว่าไงเดีย Warzone สามเนอะมาแล้วพร้อมกับด่านใหม่นะครับ เออร์ซิกฐาน นะครับ ก็มาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งนะครับ อ่าสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าก็เสียใจกับคนที่ชอบเล่น ดี เอ็ม ซี ด้วยนะครับ ดี เอ็ม ซี ก็ยังมีให้เล่นต่อไปแต่คงไม่พัฒนาต่อแล้วนะครับ มาดู Warzone ใหม่กันนะครับ ก็ มีปืนใหม่เข้ามานะครับซีซั่นนี้ แรม เซเว่น นะครับ ใครเล่นได้เล่นภาค Warzone ภาคแรกก็จะรู้นะครับ ปืนนี้มันสุดยอดนะครับ Sniper เอ็กซ์ อาร์ เค นะครับ ก็เป็น Bolt Action นะครับ อันนี้เป็น Launcher เนาะ มันอยู่ในโหมด Launcher คือพวก อาร์ พี จี พวกอะไรพวกนี้แต่มันยิง อี เอ็ม พี นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ คงเป็นปืนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือจะมีภาค พวกนี้เนี่ย คือ Warzone ใหม่ แล้วก็ Modern Warfare สาม เนี่ย มันจะมีพวก Aftermarket Part ก็คือเป็นของแต่งของปืนบางปืนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Jack Purifier อันนี้ก็จะเป็นเป็น Under Barrel Flamethrower ก็คือพ่นไฟนะครับ เอาไว้ใส่ Under Barrel นะครับ ก็จะมี Double Barrel ก็คือ <coughs> ลำกล้องคู่นะครับ มีตัวที่ convert เป็นเรียกว่าไงอ่ะปืนจากปืนปืนลูกโม่นะให้เป็น sniper ให้เป็น marksman อะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าสนใจดีนะครับ ก็ต้องก็ต้องมาดูกันว่าอะไรนะครับ ผมก็คงจะไม่มันไม่มีรูปมันไม่มีอะไรอธิบายให้ชัดเจนนะครับ ผมก็คงไม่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 มาเอ่อ เอ่อพูดถึงตรงนี้เยอะนะครับ เราไปเข้าเรื่องของ Warzone กันเลยดีกว่านะครับ โอเคอ่า map เออร์ซิกฐานนะครับ อันนี้ก็ confirm ว่าหนึ่งคือ เล็กกว่าอัลมาสลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่า เล็กกว่าอัลมาสลาแล้วเอ้ยเรา กังวลไหมหรืออะไรไม่เลยนะ เพราะว่าอัลมาสลาเนี่ยมันจะมีส่วน ที่มันเป็นทะเลทรายเนาะโหอันนั้นก็กินพื้นที่เยอะแล้วซึ่งมันก็แบบ ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะส่วนที่โล่งๆอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ ก็ คนทั้งหมดร้อยคน นะครับ เขาพยายามที่จะให้ ตัวเกมเนี่ย จบได้นะครับภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับเขามองว่าอย่างอัลมาสลาเนี่ยมันต้อง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ อย่างถ้า Warzone ภาคแรก Verdansk เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นพวก Vondel พวก Rebirth สมัยก่อนก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเขาก็อยากจะให้เกมเนี้ย เขาจะเริ่มด้วยการใส่คนเข้าไปร้อยคนก่อนนะครับ เล่นได้ สี่ คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วให้เกมมันจบได้ภายในสัก ยี่สิบ นาที ไม่อยากให้แบบเลยไปเกือบถึงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ผมว่าเอามาสล่านี่ก็ถึงครึ่งครึ่งชั่วโมงได้เหมือนกันเนาะโอเค พวกนี้ก็จะเป็นจุด ใน map ต่างๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เป็นเป็นจุดต่างๆใน map เท่านั้นเองนะครับ เอ่อ มาให้ดู Gulag โอเค Gulag ก็คล้ายๆกับภาคแรกเนาะก็จะเป็นอยู่ในแบบห้องแคบๆนะครับ อยู่ในห้องแคบๆอ่าแล้วก็สู้กัน แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดีของ Warzone ภาคนี้คือว่า ปกติคนเราจะกลัวกับ Gulag คือถ้าแพ้แล้วก็คือจบเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้มันจะมีแบบ ถ้าแพ้แล้วยังรอได้มันอาจจะมีแบบเหมือนปล่อย ปล่อยให้ Gulag อีกรอบนึง อ่าหรือว่าผมผมคิดว่าคงไม่ได้เหมือน Warzone เก่าที่แบบเรียกว่าไง jailbreak อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้เขาจะให้เป็น Gulag เอ่ออีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเค เนี่ย go again Gulag นะครับ ก็คือได้ได้ได้ Gulag รอบหนึ่ง นะครับ โอเค มันดูโหมด บี อาร์ เหมือนเดิมครับ นะครับ คนร้อยคน นะครับ ยี่สิบ นาที นะครับ เรื่องของ pacing นะครับ bounty contract ถ้าเก็บ bounty แล้ว ตอนนี้เราจะได้เหมือน ยู เอ วี ping ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าชนะแล้วก็จะได้ ยู เอ วี ping ครั้งหนึ่ง นะครับ Resurgence นะครับ Resurgence อาชิกะกับวอนเดลกลับมานะครับอาชิกะกับวอนเดล confirm กลับมานะครับ แล้วก็ด้วย movement ต่างๆของภาค สาม นะครับ เข้ามาสไลด์กันปุ๊บฟับปุ๊บฟับเฟี้ยวแน่นอนนะครับ happy แน่นอนนะครับ สาย movement นะครับ เหมือนเดิมนะครับอาชิกะก็ ห้าสิบ คนนะครับวอนเดลมา เจ็ดสิบ คนนะครับ แล้วก็จะมีเออร์ซิกสถาน Resurgence ก็คือเป็นเป็นเหมือน ก็เป็นเป็นเหมือน Resurgence ของ map ใหญ่ล่ะ บี อาร์ Resurgence นะเนาะก็คือแบบเอ่อซูมมาเล่นแค่ส่วนเดียวของ map นะครับ ก็ สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า คนนะครับ แล้วก็มี rotation ก็คือว่าอาชิกะกับวอนเดลก็หมุนเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันเหมือนเดิมนะครับอ่า Plunder กลับมานะครับ ขาเก็บเวล เล่นชิวๆนะครับ Plunder เก็บตังค์กลับมาแน่นอนนะครับ แล้วเปิดให้เล่นแล้วด้วย นะครับร้อยคน สิบห้า นาทีโดยประมาณ นะครับอ่าใครสายบู๊นะครับล็อกดาวน์ในวอนเดลกลับมาครับผมนะครับ อ่าใครอยากยิงชิวๆไม่ต้องคิดเลยเลยไปยิงอย่างเดียวก็ล็อกดาวน์นะครับ อ่าโอเค นี่ก็เป็น playlist คร่าวๆนะครับว่า อาทิตย์นี้มีอะไรมั่งอาทิตย์หน้ามีอะไรนะครับ ก็ลองมาดูกัน นะครับ อ่ะมาถึงเรื่องอาวุธบ้างนะครับเอ่อ คืออาวุธพวกนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปวิดีโอก่อนหน้าตอน Modern Warfare สาม นะครับ แต่ผมมองว่าเท่าที่ดูจาก เท่าที่ดูจาก ยูทูบเบอร์นะครับต่างประเทศนะครับ ปืนที่เขาจะเอามาเล่นกันใน Warzone ที่เป็น เอ อาร์ เนี่ยหนึ่งคือ เอ็ม ซี ดับเบิลยู นะครับ เบาแต่ว่านิ่งมากนะครับ Holger นะครับแรงนะครับแรงยิงช้าหน่อยนะครับ เอ็ม ที ซี หรือ เอ็ม ที แซด เนี่ย มันจะยิงเร็วเหมือน เอ็ม สี่ ค่อนข้างจะเร็วไปทาง เอ็ม สิบสาม ด้วยซ้ำแต่ค่อนข้างดีดนะ ค่อนข้างดีดเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าสำหรับ close to mid range ก็คือสำหรับระยะใกล้และกลางนะครับ ก็จงใจทำให้ดีดแหละนั่นเนี่ยนะครับ ส่วน ดี จี ห้าหก กับ F เอฟ อาร์ ห้าห้าหก ไอ้พวกนี้มันก็เป็นปืน burst นะ ยิงทีละสามสามนัดปรืบปรืบปรืบก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ แต่ว่าถ้า <coughs> ถ้าเป็นใน Warzone เนี่ยก็ เอ็ม ซี ดับเบิลยู กับ Holger ห้าห้าหก นะครับ เห็นยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์เอาไปใช้กันนะครับ ส่วน Battle Rifle ก็ต้องนี้เลยครับ BAS P ครับผม นิ่งแรงเหมือน Tac V นะครับ ถ้าใครคุมปืนดีๆก็เอา เอ็ม ที ซี เจ็ดหกสอง ไปเล่นได้นะครับ ส่วน เอส เอ็ม จี ก็ต้องกระบอกนี้เลยครับ Uzi กลาง ดับเบิลยู เอส พี Swarm ใส่แม็กร้อยนัดนะครับ สาดหมดเต็มเหนียวนะครับ เดี๋ยวคือเดี๋ยวเดี๋ยวตอน stream ช่วงอาทิตย์นี้จะมาเล่นให้ดูนะครับ ส่วน Striker นะครับ ก็เล่นได้นะครับ แต่ผมมองว่า ดับเบิลยู เอส พี Swarm กับ ตัว Rival เก้า หรือว่า Scorpion ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น สอง ปืน Meta เอส เอ็ม จี นะครับ ส่วน shotgun นะครับ แน่นอนใครสาย เผาบ้านนะครับ ก็มา Haymaker หรือ Riveter นะครับ shotgun รัว สอง อันนี้นะครับ เพิ่มความชิบหาย ให้แน่นอนนะครับ ส่วน แอล เอ็ม จี ผมแนะนำต้องอันนี้เลยครับ Bruen เอ็ม เค ไนน์ นะครับ Bruen เอ็ม เค ไนน์ เนี่ยเดิมมามันจะมีเป็นเป็นแม็กร้อยนัดเนาะก็สามารถเปลี่ยนเป็นแม็กถอดเร็วแบบ เอ็ม สิบหก นะครับ หกสิบ นัดได้นะครับ ปืนนี้เนี่ยถ้าใครเล่น Warzone ภาคแรกหรือ Modern Warfare สองพันสิบเก้า ภาคแรกเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันโหดจริงนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผมอนอกนั้นใครจะลองเล่น Holger ยี่สิบหก หรือว่า Tac Tac Eradicator ก็ลองดูนะครับ โอเคนอกนั้นก็เป็น Marksman Rifle Sniper Rifle ก็ โดนหัวนัดเดียวตายนะครับ ถ้าจะเอาชัวร์ก็ต้อง Cat เอ เอ็ม อาร์ ก็คือ Barrett นี่แหละนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมไม่ไม่ชัวร์แต่ว่า Sniper ตัวใหม่เนาะที่ เอ็กซ์ อาร์ เค ข้างบนที่เป็น Bolt Action น่ะที่มากับภาคนี้เนาะที่มาใน Battle Pass เนี่ยอันเนี้ยนัดหัวนัดเดียวตายเหมือนกันนะครับ โอเค สิ่งที่เปลี่ยนเลยแน่นอนนะครับ ภาคนี้นะครับฟังให้ชัดนะครับ ตั้งใจฟังภาคนี้ไม่ต้องใส่ perk Overkill แล้วนะครับ คือคุณสามารถเลือกปืนอะไรใส่ได้เลยใส่คู่เลยนะครับ ฉะนั้นคุณไม่ต้องเปลืองสล็อตสำหรับ Overkill แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ทุกคนเนี่ยเวลาลงน้ำปุ๊บมีปืนสั้นติดตัวอยู่หมดทุกคน อ่า ชิลเลยทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผมมีปืนสั้นยิงใต้น้ำได้ทุกคนนะครับ อืม โอเค อย่าลืมนะ เรื่อง perk นะ ไม่ต้อง overkill แล้วนะ อืม โอเค อ่า นี่ sniper damage โอเค ก็มีแค่ Cat เอ เอ็ม อาร์ นะครับ ที่ one shot โดนหัว down นะครับ one one shot down ในทุกระยะนะครับ แต่ถ้าเป็น sniper ตัวอื่น one shot อาจจะมีระยะแบบสมมุติ ห้าสิบ เมตร แปดสิบ เมตร ร้อย เมตร อะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่มีจูนปืนนะครับผม โอเค gameplay นะครับ ถ้าคุณไม่ใส่เก็บเสียงนะครับ แล้วคุณยิงปืนนะครับ คุณจะตัวคุณจะเป็น red dot ขึ้นใน minimap ใน map เล็กนะครับ ฉะนั้นศัตรูจะรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าคุณไม่ใส่สมมุติถ้าคุณปะทะอยู่แล้วศัตรูอยู่ตึกข้างๆเขาก็จะรู้นะครับ อืม ก็เหมือน Warzone ภาคแรกแหละ อืม นะครับ Slide cancel reload cancel มาหมดนะครับ อืมมีอะไรอีก พวกนี้ไม่สำคัญไม่มีอะไร Backpack ก็เหมือนเดิมนะ Backpack เป็นแบบพัฒนาแล้วนะครับ มีช่องเก็บลูกกระสุนหลายแบบนะครับ ช่องเก็บ loadout มีช่องเก็บนู่นนี่อะไรทุกอย่างพร้อมนะครับโอเคนี่เป็น quality of life โอเค loadout นะครับเนื่องจากเขาต้องการให้มันเป็นเกมที่เร็วหน่อยนะครับ ถ้า สี่ คนก็ถ้าเล่นแบบโหมด สี่ คนก็ หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ใช่ สองหมื่น แล้วนะครับ ถ้า สาม คนก็ หมื่นสองพันห้าร้อย สองคนก็ หมื่นหนึ่ง คนเดียวก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม โอเค อ่ะ โอเค Gas Mask ภาคนี้ต้องกดใช้เองนะ ต้องกดติดตั้งเอง ก็กดออกเอง อืม ก็บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับโอเค แก๊สแต่ละวงจะมาเร็วขึ้นนะครับ โดยประมาณประมาณ สี่สิบห้าหรือห้าสิบวินะครับ จะจะมาเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะบีบให้เราเล่นเกม อ่ะ โอเค สองวงแรก โทษที สองวงแรก สามวงแรกนะครับ ที่จะมาเร็วขึ้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วินาทีนะครับ แต่พอวงที่สี่ วงที่ห้าก็จะเพิ่มให้ให้ช้าลงนิดหน่อยนะครับ อ่าเขาก็จะ balance ขึ้นมานะครับ โอเคอ่าโอเค Stronghold เหมือนเดิมอ้อโอเค Stronghold เนี่ย Stronghold เนี่ยจะไม่จะไม่มีในในทุกแมตช์ที่เรากดเข้าไปจะไม่มี Stronghold จำนวนหรือจุด Stronghold เนี่ยมันจะไม่ไม่คือจุด Stronghold มันไม่อยู่ที่เดิมอยู่แล้วนะครับ แต่จำนวน Stronghold จะจะไม่มีจะไม่มีเกิดขึ้นบางแมตช์อาจจะไม่มีเลยนะครับผม ฉะนั้นขึ้นอยู่กับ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 เกมแมตช์นั้นๆนะครับ Black Site ก็ random เหมือนกันเนาะอืม โอเค อ่ะ perk นะครับ ระบบ perk ได้สี่อันเหมือนภาคสองนะครับที่ผมบอกย้อนไปนิดนึงคือไม่ต้อง overkill แล้วนะ ถ้าใครจะเล่น เอ อาร์ กับ เอส เอ็ม จี ไม่ต้องใส่ overkill แล้วเขาให้เลยนะครับ อ่าเขาเขาเขาให้เลยนะครับเอ่อ <coughs> มี perk ที่ดีๆ อะไรมั่งก็คือ หนึ่ง Shroud นะครับ Shroud ก็คือว่าถ้าเรา down ปุ๊บ มันจะ drop smoke grenade ให้เลยคือควันมาเลยทันทีนะครับเขาไอคนนั้นมันก็จะ kill เราไม่ได้นะครับเอ่อมี perk Flex นะครับเอ่อ perk Flex มันก็เรียกว่าไงอะมันก็จะแบบป้องกันป้องกันพวกเคมงเคมออาจจะลดเสียงให้เราได้ยินเสียงลดเสียงเพื่อนลดได้ได้ยินเสียงศัตรูได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เฉยๆ ผมชอบอันนี้มากกว่า Resolute นะครับ เวลาเราโดนยิงนะครับ เราจะได้ movement speed มากขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่ามากขึ้นเท่าไหร่นะอ่าแล้วก็เวลาเรายิงเอ่อศัตรูที่ที่ใส่ perk Resolute เนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าว่าเขาใส่ Resolute อยู่นะครับ ฉะนั้นเขาก็จะมี speed ที่มันเร็วนะครับ แล้ว perk Stalker อันนี้ก็ดีสำหรับสาย movement นะครับ ก็คือ strafe increase strafe and aim down sight movement speed ก็คือว่าเวลาเราเล็งยิงไปซ้ายขวากับหรือเล็งยิงแล้วเดินเนี่ย movement speed เราจะมากขึ้นนะครับ ก็ถามว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะเอาจริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ถามว่าทั้งหมดที่พูดมาตอนนี้เนี่ยผมว่าชอบตอนนี้ผมชอบ Resolute มากนะครับโอเค Escapist อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ คือถ้าเราถ้าเรา down เนี่ยมันก็จะขยับเร็วขึ้นหนีเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไร้สาระเนาะ Prime โอเค ก็คือว่าเวลาเราโดดแล้ว aim down sight มันก็จะเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป้าไม่ค่อยกระจายอ่ะถ้าใครสายแบบชอบโดดหนีจากบนตึกสูงๆ ก็ต้องใส่ Mountaineer นะอ่ามันก็จะลด damage ตอนตกลงมานะครับ อืม โอเค อ่ะเขาบอกเรื่อง overkill นะครับ เอ่อ ก็คือไม่ต้องใส่ overkill แล้ว ตอนนี้เราให้ player ทุกคนเนี่ย สามารถใส่ปืนหลัก สอง ปืนได้ตลอดเวลา อ่า นะครับ ดีมากเลย fight กันกระจุยกระจายแน่นอนนะครับ อืม โอเค ก็อ่ะมาดู perk สี่ perk ซึ่งผมจะอธิบายอย่างละเอียด หนึ่งคือ Ghost นะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Ghost ทำอะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผมมองว่าไอ้ perk สี่ perk เนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันจะมีอยู่ในเกราะไง เกราะดำๆที่ที่มันขึ้นว่า stealth อ่า อันนี้ใส่ปุ๊บ เราก็จะได้ Ghost ทันทีนะครับ เหมือน Bird Eye ครับผม เราก็จะใส่เกราะดำๆที่เรียกว่า Comms อ่า ชุดเกราะ Comms ปุ๊บ เราก็จะได้ perk Bird Eye มา อ่า โอเค Survivor อันนี้คือชุดเกราะ ชุดเกราะพยาบาลนะครับ อ่า Survivor คือเราช่วยเพื่อนดึงเพื่อนได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า พวกสายโปรก็ใช้กันเยอะนะครับ สายแข่งนี่ใช้กันเยอะนะครับ ดึงเพื่อนแบบสองวิปื๊ดจาก down ฟื้นเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ perk นี้ไปเก็บเอานะครับ โอเครู้สึกมีสามอันมั้งอืมโอเค Cold Blood นะครับ อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ Cold Blood ก็ใส่มองไม่เห็นในกล้องกล้อง Night Vision อะไรพวกนี้นะครับ Battle Harden ก็ก็จะ <coughs> อ๋อ Battle Harden มันก็จะลดเรื่องเอฟเฟกของพวก Fungible Bullet อะไรอย่างนี้ Double Time อันนี้เราจำเป็นต้องใส่ครับ วิ่งเร็วนะครับ วิ่งวิ่งเร็วค้างไว้แบบสองเท่าครับ ระยะเวลาในการวิ่งเร็วนะครับ ผมมอง Battle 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 เอ้ย Double Time สำคัญมากนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีอีกอีกชุดเกราะหนึ่งก็คือ Temper นะครับ Temper คือคือเกราะที่ใส่ใส่ plate แค่ สอง อันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ เกราะนะครับ ฉะนั้น perk พวกนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ค่อยไปเก็บเกราะพิเศษเอา อ่า โอเค movement นะครับ โอเค movement เนี่ย movement เนี่ย ได้ buff มาอย่างมากเลยนะครับ ก็คือวิ่งตอนวิ่ง reload ได้นะครับเอ่อเอ่อเพิ่มการสับปืนนะครับ เหมือน fast hand นะเออเหมือน fast hand นะครับ แล้วก็เอ่อปีนป่ายได้เร็วนะครับอ่าแล้วก็มีเอ่อสไลด์เวลาสไลด์เนี่ยเอ่อจะสไลด์ได้ไกลและเร็วขึ้นนะครับ ซึ่ง สี่ อย่างนี้ถ้าคนที่เล่น multi จะต้องใส่ perk พวกนี้จะต้องใส่เป็นแบบ Commando Glove ต้องใส่ Quick Grip ต้องใส่อะไรพวกนี้ แต่ว่า Warzone เนี่ยก็คือมา Standard ให้เลย พร้อมกับเอ่อพร้อมกับ Overkill ด้วยนะครับ อืม ฉะนั้นใช้ปืน สอง อันได้นะครับ แล้วก็มี perk จาก multi พวกนี้ใส่ใส่ตัวให้เลย คือเราไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งใส่ perk เลย คือเขาเขาให้เขาให้ความสามารถพวกนี้กับเราเลยนะครับ อ่า ที่พูดมาทั้งหมด โอเค movement ก็คือ tac stance นะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง hip fire กับกับ เอ ดี เอส นะครับ โอเค Slide cancel มาเนาะ Slide cancel มา Big Game Bounty นะครับ Scavenger โอ้ Contract พวกนี้เป็น Contract ของ Warzone ภาคหนึ่งเกือบหมดเลยเนาะ เออ Scavenger นะครับ ดีมากเลยอันนี้นะครับ Big Game Bounty โอเค Bounty Contract เราก็จะได้ ยู เอ วี ด้วยหนึ่ง ping หนึ่งครั้งนะครับ โอเคอันนี้ Intel อ่านี้เป็นของ Warzone ภาคแรกนะครับ อืม นะครับ Warzone ภาคแรก Intel โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า โอเค สิ่งหนึ่งซึ่งผมว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่ ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Stim อ่า Stim นะครับ อ่า Stim ภาคนี้กลับมาพร้อมกับ Speed Boost นะครับ คือเหมือนสมัยก่อนที่เราพวกเราเล่น Rebirth กันนะ ฉีดปุ๊บปุ๊บโอ้แล้ววิ่งเร็วนะครับ แต่พวกคุณต้องไปลองกันเอาเอง เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ามัน boost ก็จริงแต่มัน boost นิดเดียวคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ว่ามันจะ boost ขนาดไหนนะ ก็ลองไปจิ้มจิ้ม stim กันดูเองเนาะว่ามันแบบเวลาเราหนีศัตรูหรือเวลาอย่างเงี้ยมันมัน work หรือเปล่านะครับ ผมว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปนะครับ เพราะว่าความรู้สึกสมัยก่อนที่เวลาเล่นกันเนี่ยโอ้เวลาฉีดปุ๊บมัน boost แบบหืมเร็วผมว่าน่าจะต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อืม โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรสำคัญอ้อมีนิดนึงคือไอเรดาร์จิ๋วนะไอเรดาร์โดมที่เราเก็บได้ตามพื้นนะนะก็แต่สมัยก่อนเวลาโยนลงปุ๊บรัศมีมันก็นิดเดียวนะครับ อันนี้เขาเพิ่มมาอีกเท่าตัวนะครับ คือจาก สามสิบแปด เมตรเนี่ย สแกนเป็นได้ เจ็ดสิบหก เมตร อ่า โอเค นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ อ่า Kill Streak อันนี้นะครับ ใครไม่ไม่เคยใช้ลองใช้ดูนะครับ นี่นะครับ พัดลมวัดนะครับ พัดลมงานวัดนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบวางไว้แล้วแบบคนมาแล้วก็จะอืดๆนะครับ เหมือนโดน stun นะครับ Mosquito Drone นะครับ ปล่อยปุ๊บมันก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้ามีศัตรูมันก็จะ ทิ้งตัวมาจู่โจมตุ้มนะครับ ตาย นะครับศัตรูนะครับศัตรูนะครับ โอเค ที่เหลือก็เท่านี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ผม Top Full Frame Gaming กับ Bingo นะครับ วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว รอบหน้าถ้ามีอะไรอัปเดต มี setting อะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ โอเค ได้ครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย